สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียว นอกจากเราจะทำอาหารได้หลากหลายแล้วเขาก็ยังมีสรรพคุณทางยา ก็จะช่วยเคลือบกระเพาะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะ แล้วก็ยังช่วยแก้ปัญหาท้องผูก ช่วยขับพยาธิแล้วก็ยังช่วยลดน้ำตาลอีกด้วยค่ะ นอกจากเขาจะมีประโยชน์ต่อคนแล้วเขาก็ยังมีประโยชน์ต่อพืชนั่นก็คือเมือกของเขานั้นเราจะนำมารดพืชผักทำให้พืชผักนั้นงามค่ะ ประโยชน์ต่อต้นพืชผักนั้นก็คือเราจะเอาน้ำเมือกเมือกของเขาไปรดพืชผักสวนครัวของเราค่ะ เราจะใช้กระเจี๊ยบเขียว3ฝักค่ะ เราใช้น้ำ1ลิตรเราก็จะหั่นกระเจี๊ยบเขียวให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยค่ะ ในกระเจี๊ยบเขียวเขาก็จะมีธาตุอาหารที่เยอะมากค่ะ ก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โบรอน แล้วก็แคลเซียมค่ะ เขาก็จะช่วยกระตุ้นดอกทำให้พืชของเรานั้นเจริญเติบโตค่ะ ช่วยเร่งในการออกดอกและออกหน่อด้วยค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้กระเจี๊ยบเขียวมาแล้วค่ะ เราก็จะทำการแช่เขาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง กระเจี๊ยบเขียวก็จะคลายเมือกออกมาค่ะ แล้วเราก็จะช้อนเนื้อเขาออกค่ะ เนื้อของเขาเราก็ยังสามารถนำไปทำอาหารได้ค่ะ กระเจี๊ยบเขียวก็ทำอาหารได้หลากหลายเลยค่ะ เอาไปผัดไข่ก็จะอร่อยค่ะ เอาไปยำหรือว่าแกงส้มก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นเมือกเมือกแบบนี้ค่ะ ในเมือกนั้นก็จะอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆมากมายเลยค่ะ เราก็สามารถนำไปรดพืชผักสวนครัวไม้ประดับของเราได้ค่ะ เราก็จะมารดที่ต้นบอนสีค่ะ นอกจากจะช่วยให้บอนสีของเราต้นงามแตกหน่อดีแล้วก็ยังช่วยป้องกันเชื้อราได้อีกด้วยค่ะ หรือเราจะมาลดที่ต้นพริกของเราก็ได้ค่ะ เราก็จะลดที่โคนต้นของเขาค่ะ ก็จะช่วยบำรุงดินทำให้ดินดีเมื่อดินดี ต้นพริกของเราก็งามแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือต้นแตงไทยของเราค่ะ เมื่อเราลดเขาลงไปแล้ว เขาก็จะช่วยเร่งในการออกดอกให้เขาออกดอกมาเยอะมากเลยค่ะ เราจะเห็นว่าแตงไทยของเราออกมาติดเกือบทุกข้อเลยค่ะ ดอกของเขาค่ะ แล้วยังช่วยกระตุ้นให้ติดลูกได้ดี ดอกของเขาก็ไม่หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ หรือเราจะมาลดที่ต้นมะนาวของเราค่ะ ช่วยป้องกันเชื้อราแล้วก็ยังช่วยให้ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นต้นเล็กๆแบบนี้ มะนาวของเราออกดอกเยอะมากค่ะ เราก็สามารถนำมาลดพืชผักสวนครัวของเราได้ทุกชนิดเลยค่ะ เมื่อเรากินกระเจี๊ยบเขียวแล้วน้ำที่เป็นเมือกๆของเขาเราก็มาลดต้นพืชผักสวนครัวหรือไม้ผลของเราก็จะงามมากเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับดีๆ ในการนำเมือกของกระเจี๊ยบเขียวมาลดต้นพืชผักสวนครัวของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ